แปด ข้อดีของเลซิตินกิฟฟารีน หนึ่ง. ใช้เลซิตินคุณภาพดีนำเข้าจากอเมริกา และเลซิตินเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัว ดีต่อสุขภาพสุดๆไปเลย สอง. ในเลซิตินยังมีสารฟอสฟาเซทิลโคลีนตั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง แคปซูล สาม. กิฟฟารีนเป็นเจ้าเดียวที่ผสม mix แคโรทีนอยด์นำเข้าจากมาเลเซีย สี่. Mix แคโรทีนอยด์ของเฮาสกัดจากปาล์มแดง non ซี เอ็ม โอ และให้สารอัลฟาแคโรทีนมากที่สุดในตลาดตอนนี้ค่ะ ห้า. รวมแคโรทีนอยด์ทั้ง สี่ ชนิดเข้าด้วยกันบ่ว่าสิเป็นแกมมาแคโรทีน แอลฟาแคโรทีน เบต้าแคโรทีน และไลโคปีนค่ะ หก. แคโรทีนอยด์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก ก็เลยดีต่อสุขภาพสุดๆไปเลยค่ะ เจ็ด. การร่วมตัวของ mix แคโรทีนอยด์และเลซิติน จะยิ่งช่วยเพิ่มการดูดซึม double ไปเลยค่ะ และ แปด. เลซิตินกิฟฟารีนผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐานระดับโลก มี จี เอ็ม พี พี่น้องชาวมุสลิมเฮาสามารถบริโภคได้บ่ผิดหลักศาสนา มั่นใจในความปลอดภัยแน่นอนค่ะ